อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้สัปดาห์ที่สามวันศุกร์ที่ห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรามาเรียนวิชาการงานอาชีพกันนะคะ สัปดาห์ที่สัปดาห์ที่หนึ่งคุณครูนุจรีสอนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สัปดาห์ที่สองคุณครูฐานิตาสอนไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพกับคุณครูศิริลักษณ์หรือที่นักเรียนรู้จักกันก็คือครูฟ้านะคะ อ่ะเรามาเรียนหนังสือแบบฝึกหัดการงานอาชีพนะคะ หน้าที่เจ็ดก่อนที่นักเรียนจะไปเรียน จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด ให้เรา มาเรียนเนื้อหากับคุณครูก่อน แบบฝึกหัดที่เราจะทำอยู่หน้าที่เจ็ดให้นักเรียนเปิดวางเอาไว้ก่อน แล้วนักเรียนมาเรียนเนื้อหากับคุณครูก่อนนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือการจัดเก็บของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างมาดูกัน ส่วนใหญ่ของนักเรียนป หนึ่ง ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ของใช้ของเด็กป หนึ่ง ส่วนใหญ่นะคะจะมี อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนคือ สมุด หนังสือ ดินสอยางลบสี ไม้บรรทัด เป็นต้นนะคะ นี่คืออุปกรณ์ อุปกรณ์การเรียนนะคะ ต่อมา คือภาชนะใส่อาหาร เรารับประทานอาหารแล้ว เราก็ควรจะเก็บ ล้างให้เรียบร้อยเพื่อนำไปใช้ครั้งต่อไปใช่ไหมคะ คุณครูขอแนะนำก่อนนะคะ เปิดเทอมมา ให้นักเรียนนำช้อน ขวดน้ำแก้วน้ำมาเป็นของส่วนตัวนะคะ และพอเรารับประทานอาหารเสร็จ ช้อนที่เรารับประทานอาหารเราก็นำไปล้างให้สะอาด และนำมาเก็บมาใช้ต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูนะคะ ประโยชน์ของการจัดเก็บ คือถ้าเราจัดเก็บเช่น อุปกรณ์การเรียน ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด เราควรใส่ในกล่องดินสอให้เรียบร้อย หรือใส่ในกระเป๋าดินสอให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ มาดูนะคะ ประโยชน์ของการจัดเก็บคือ ช่วยให้สิ่งของไม่สูญหาย ทำให้บ้านมีความระเบียบและสามารถหยิบใช้ได้สะดวก ใช่ไหมคะ ถ้าเรานำจานที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ไปทิ้งไว้อยู่ใน บนพื้นแล้วเราเดิน เราก็จะเกิดให้ทำเกิดให้อะไรคะ อุบัติเหตุได้ เช่น เราอาจจะสะดุดจาน หรือจะเราเดินไปแล้วเราคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดิน ย่ำเท้าไปลงที่จานอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ฉะนั้นเรารับประทานเสร็จแล้ว เราควรเก็บให้ไปให้เข้าที่ให้เรียบร้อย เช่น เก็บไปในไปในซิงค์ล้างจาน ถ้าเป็นที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ล้างให้ใช่ไหมคะ เราก็เก็บไปไว้ที่ซิงค์ล้างจาน คุณพ่อคุณแม่ก็จะนำล้างเสร็จแล้วคุณคุณพ่อคุณแม่ก็จะนำไปคว่ำให้เรียบร้อย แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ อ่านักเรียนมาดู เปิดหน้าที่เจ็ดเลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัด กิจกรรมที่เก้า คือ เก็บให้ถูกที่ คำชี้แจง คำชี้แจงคือ คำชี้แจงคืออะไรคะ อ่านได้ไหมคะ อ่านพร้อมคุณครูได้ไหมลูก มาอ่านพร้อมๆกัน นักเรียนสังเกตภาพ แล้วลากเส้นโยงจับคู่สิ่งของ กับภาชนะที่ใช้จัดเก็บให้ถูกต้อง อ่ะ นักเรียนไปดูเลยค่ะ อ่านมาดูซ้ายมือก่อน อันนี้คือลูกอะไรคะ ลูกบอล รองลงมาคือ คืออะไรคะ สมุด รองลงมาคือ ดินสอสี รองลงมาคือ รถบังคับหรือรถเล่นใช่ไหมคะ มาดูช่องตรงกลาง ช่องตรงกลางคือช่องที่เราควรจะเก็บใส่ เช่น อันแรกเลยคือกระเป๋าดินสอ รองลงมาคือกล่องลัง รองลงมาคือบล็อกไว้ใส่อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่บอกดีกว่า มาดูด้านขวามือ อันแรกคือดินสอ รองลงมาคือหุ่นยนต์ รองลงมาคืออัลบั้มรูปภาพ รองลงมาก็คือตุ๊กตาหมี นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอพูดก่อนนะคะ คือคุณครู นำรูปมา มาทำเอง คุณครูก็เลยจะไม่ค่อยเหมือนในหนังสือ แต่จะมี แต่จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ อ่า นักเรียนลองมาคุณช่วยคุณครูจับโยงเส้นหน่อย ดูนะคะ ลูกบอล ลูกบอลเราควรเก็บไว้ในไหน ลูกบอลลูกใหญ่เราก็ควรเก็บไว้ในลัง อ่า โยงไปที่ลัง นักเรียนใช้ ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ขีดเลยนะคะ ต่อมาสมุด สมุด สมุดเราไว้ในไหนคะ ไว้ในบล็อกนี่เลยค่ะ บล็อกที่เราไว้เก็บ อ่า สมุดหนังสือ ต่อมาดินสอสี ดินสอสีไว้ในไหนคะ ไว้ในกระเป๋าดินสอ ต่อมา รถบังคับ รถบังคับเก๋ๆ ส่วนมากผู้ชายจะมีเลย เราควรเก็บไว้ไหนคะ เด็กผู้ชาย เราควรเก็บไว้ในลัง ใช่ค่ะลัง ต่อมามาดูด้านซ้ายมือ ดินสอเราก็ควรเก็บไว้ที่ กระเป๋าดินสอ ต่อมาหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เราเก็บไว้ในไหนคะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เราเก็บไว้ใน ลัง ต่อมาอัลบั้มรูปภาพ เราควรเก็บไว้ใน บล็อก บล็อกที่ไว้เก็บหนังสือ อัลบั้มรูปภาพ สมุดนะคะ ต่อมาตุ๊กตาหมีเด็กผู้หญิงชอบ เก็บไว้ในไหนคะ ในลัง อ่า ให้เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนให้นักเรียน ลองทำขีดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณครูรอได้นะคะ อ่า เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาสรุปให้ฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปสรุปให้นักเรียนฟัง นักเรียนมีหน้าที่ฟังอย่างเดียวนะคะ ไม่พูดนะคะ การจัดเก็บของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัว เช่น อุปกรณ์การเรียน ภาชนะใส่อาหาร ถ้าวางเกะกะจะทำให้ดูแลรกรุงรังใช่ไหมคะ กระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบหรืออาจสูญหายได้ฮะง่าย ฉะนั้นเมื่อใช้สิ่งใดแล้วควรจะนำไปเก็บเข้าที่และจัดวางให้เรียบร้อย ประโยชน์ของการจัดเก็บเลย คือช่วยให้สิ่งของไม่สูญหาย ทำให้บ้านมีความเป็นระเบียบและสามารถหยิบใช้สะดวก ใช่ไหมคะ อันนี้ และเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเช่น การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนที่ใช้ เช่น คุณครูบอกแล้วคือ หนังสือสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัด ดินน้ำมันและสีชนิดต่างๆ จำเป็นต้องจัดเก็บเพื่อให้สะดวกต่อการหยิบไปใช้ในการเรียน คือเรานำไปใส่ในไหนคะ ใส่ในกระเป๋าดินสอ อ่านักเรียนลองมาดูการจัดเก็บ เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังนะคะ การจัดเก็บหนังสือเหมือนกัน เราควรจะมีเช่น เราที่บ้านเรามีตู้หรือชั้นวางใช่ไหม หรือกล่องใส่หนังสือ เราก็ควรจะแยกประเภท เช่น สมุดไว้ประเภทหนึ่ง หนังสือเรียนไว้ใน กล่องหนึ่ง หนังสือนิทานไว้ในกล่องหนึ่ง เพื่อนำมาหยิบจับใช้ง่ายนะคะ ต่อมาการจัดเก็บของเล่นเหมือนกัน การจัดเก็บของเล่นนะคะ เราก็ควรจะมีชั้นหรือกล่องลัง หรือตะกร้าหรือถุงเลย เพื่อจัดเก็บของเล่นโดยแยกออกออกเป็นประเภท เช่น ตุ๊กตา รถของเล่น เกม ลูกบอล บล็อกไม้ เราก็ควรจัดวางของเล่นไว้ให้เป็นสัดส่วน เพื่อนำมาใช้ในครั้งต่อไป พอเราเล่นเสร็จแล้ว เราก็ควรกลับไปใช้ที่ ใส่เก็บไปเก็บไปใช้หรือเก็บไปใส่ในที่เดิม เพื่อจะไม่ต้องเป็นภาระของใครคะ ของพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ ช่วงนี้เราปิดเทอม เราก็ควรจะปฏิบัตินะคะ เช่น กินอาหารเสร็จแล้วก็นำไปใส่ซิงค์ให้เรียบร้อย เล่นของเล่นเสร็จแล้วนำไปจัดเก็บให้เรียบร้อย อ่านหนังสือนิทานเสร็จแล้วก็นำไปจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้มีหน้าที่มากเลย เราก็ควรจะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ วันนี้ครูฟ้าก็จบวิชาการงานอาชีพในสัปดาห์ที่สามไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้นักเรียน มีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก